ครับผมสวัสดีครับ มื้อนี้ก็มาเบิ่งกันนะครับผม ปะยางรถ <laughs> ปะยางแมคโครว่าซั่น แมคโครยางรั่วครับผมก็ได้ปะยางกัน เบิ่งครับ มาสำรวจ ตรวจสอบกัน วางเรียงกันไว้หลายอันครับผม แขวหลายเหลี่ยมครับ ปะยางกัน สำรวจตรวจสอบครับเวลาไป โรงงานมากะ มีส่วนที่สึกหรอก็ต้องมาพิจารณากันทำกันใหม่ แต่งเติมกันไปนะครับผม อันไหนมันสึกมันหลอก็เปลี่ยนออกเนาะครับ ยางรั่วก็ต้องเปลี่ยนยางแล้วเนาะ อืม <laughs> แมคโครยางรั่วว่าซั่น เออเปลี่ยน ตีนตะขาบมันนะครับผม เจอขาบสึก ก็ต้องมาเปลี่ยนใหม่ ได้เงินมาก็ต้องมา เปลี่ยนแปลงปรับปรุงกันเนาะครับอันหม้องใดมัน สึกหรอไปก็มาซ่อมแซมกันไป พอได้ไปลุยงานต่อ ตรวจสอบอยู่ ต้องตรวจสอบประจำเสมอ ครับผมนะครับกับช่างรูปหล่อครับผมช่าง รูปหล่อครับ ในช่างรูปหล่อประจำทีมงานนะครับผม ใครสนใจก็มาได้ครับช่างโสดครับช่างโสด <laughs> แต่ เมาเมาดีเป็นนายครับผม ช่างก็ได้ แต่บ่เป็นหยังครับว่าถ้าโสดไม่สนใจก็ติดต่อมา <laughs> ประทับใจช่างก็มาเลยครับผม ช่างให้รูปหล่อของแท้นะครับผมเอามาสำรวจกันอีก เบิ่งทางนี้ ทางนี้ก็ บ่สึกหรอปานใด ฝั่งเดียวนะครับผม ยังอะไรยังบ่ครบอยู่ครับก็ต้องหาเพิ่มเติมกันอีก ไปทำงานมาแล้วก็ต้องมาสำรวจตรวจสอบหม้องใดมันสึกมันหรอไปทำกันไปเฮ็ดกันไป พอได้ไปสู่งานต่อเนาะครับ นะครับส่ำนี้มื้อนี้ก็แค่นี้